สวัสดีครับ
หนึ่งจุดเก้านะฮะ
คลิปนี้เรามาดู รถกระบะแคปนะครับ อีซูซุ TFR อันนี้เป็นรถปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบสาม นะครับ พวงมาลัย power แท้โรงงานนะครับ เครื่องยนต์ สองพันห้าร้อย ซีซี รถสวยเดิมทั้งคันครับ สีอาจจะมีริ้วรอยบ้างนิดหน่อยนะครับ ตามการใช้งานตามกาลเวลา แต่ว่าโดยรวมแล้วประมาณ แปดสิบห้าถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ครับ ยังสวยเลย ภายในห้องเครื่องนะครับ คานหน้าเป็นคานหน้าตัวเดิมนะครับ อย่างที่บอกไว้ตอนต้นคลิป รถไม่เคยชนหนักมาก่อนครับ รถสภาพสมบูรณ์มาก เครื่องดีครับ น้ำไม่ดัน ไม่มีไอน้ำมันเครื่อง ขับทางไกลได้นะครับ เจ้าของเดิมยังใช้งานอยู่ ภายในสวยสะอาดครับ แอร์เย็น เครื่องเสียงมีพร้อมฟัง เบาะเป็นเบาะหนังนะครับ เบาะไม่มีขาดครับ แผงคอนโซล แผงประตูสวยๆ ราคาขายคันนี้อยู่ที่ เจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ ท่านใดสนใจรถคันนี้ก็ติดต่อไปตามที่อยู่ด้านล่างคลิปนะครับ ขอบคุณครับ